ข่าวด่วนทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังจริงๆนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางทีมงานรถแห่ ดี บี Audio ศรีสะเกษก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอบคุณอุ๋งอิ๋งนะครับสำหรับทางทีมงานครับทุกคน ดี บี Audio ครับได้มีการโพสต์นะครับขอบคุณพ่อเอกแม่หน่อย และขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในการว่าจ้างนะครับทางด้านรถแห่เนี่ยครับทุกคนมาแห่ในงานกฐินของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสดู และชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่ไม่เคยทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังนั่นเองครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องเป็นคนที่ เข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยนะทุกคนต้องบอกว่าน้องโด่งดังเร็วมากๆ และที่สำคัญเลยครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับไม่เคยทิ้งนะครับทุกคนใครเอาไว้ข้างหลังเลย ไล่เรียงมาเลยครับทุกคนตั้งแต่พ่อไก่นะครับพ่อไก่เนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเวลาน้องมีนะครับน้องก็จะหยิบยื่นให้กับพ่อไก่ตลอดเวลาครับทุกคนแล้วก็ให้พ่อไก่เนื่องในโอกาสต่างๆเนี่ยตลอดเวลานะครับและที่สำคัญเลยคือครับทุกคนรถแห่คันนี้อุ๋งอิ๋งเคยขึ้นมาก่อน และน้องเคยร้องเพลงบนรถแห่คันนี้มาก่อนครับทุกคนพอตัวเองประสบความสำเร็จแล้วนะครับน้องก็ไม่เคยทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังจริงๆนะครับแล้วก็ ว่าจ้างรถแห่คันนี้เนี่ยมามาแห่ในงานของตัวเองนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ทุกคนคงจะได้เห็นแล้วว่าน้องได้มีการร้องเพลงบนรถแห่คันนี้ด้วยนั่นเองครับทุกคนน่ารักมากครับสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนน้องไม่เคยทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังจริงๆไม่ว่าจะเป็นคนที่ให้โอกาสน้องในปัจจุบันนี้หรือคนที่เคยให้โอกาสน้องในอดีตนะครับน้องเนี่ยตอบแทนพระคุณทั้งหมดจริงๆครับทุกคนอย่างที่บอกว่าวันนี้อุ้มอิมก็ได้รับข้อความจาก เอฟ ซี แฟนคลับนะบอกว่าอุ้มอิม แม่เนี่ยปลื้มใจมากๆเลยนะแม่ไปดูประวัตินะครับของอุ๋งอิ๋งเนี่ยกับการร้องเพลงบนรถแห่คันนี้เนี่ยแม่รู้แล้วว่าทำไมครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยถึงจ้างรถแห่คันนี้มาที่งานกฐินนั่นเองครับเพราะว่าน้องก็เคยเหมือนกับว่ารับจ้างนะครับทุกคนบนรถแห่คันนี้มาก่อนนั่นเองครับน่ารักมากครับทุกคนครอบครัวนี้นะครับแล้วก็มีหลายเรื่องนะทุกคนที่พวกเราไม่รู้ว่าอย่างเช่น หลวงลุงนะครับทุกคนที่ได้ออกมาเปิดเผย ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยทำไมถึง มาทำบุญอะไรขนาดนี้ครับทุกคนน้องก็เคยแบบร้องเพลงตรงจุดนี้นะครับน้องร้องเพลงเคยร้องเพลงตรงจุดที่หลวงปู่เนี่ยชี้ให้ดูมาก่อนนะครับทุกคนซึ่งเราได้ฟังแล้วเราก็รู้สึกโอ้โหปลาบปลื้มแล้วก็น้ำตาจะไหลเลยครับทุกคนเรารู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งทำมาทุกอย่างจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงตามตลาดนัดแล้วก็ร้องเพลงในวัดด้วยนะครับทุกคนน้องเคยร้องเพลงในวัดด้วยนะนะครับทุกคนแล้วก็ ซึ่งอุ้มอิ้มได้มีการลงคลิปวิดีโอไปนะครับทางด้านผู้จัดการมาเดี่ยวก็มีการมาแชร์ไปแล้วก็มีหลายๆคนเลยในวงมีการมาแชร์ไปนะทุกคนก็บางคนก็เพิ่งทราบนะว่าน้องเคยร้องเพลงอยู่ที่วัดบ้านหนองคูมาก่อนนะครับ หลวงปู่หรือว่าหลวงลุงนะครับทุกคนก็ได้มีการเผยเอาไว้นะว่าน้องเคยใส่ผ้าถุงอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนเรียบร้อยมาตั้งแต่เด็กแล้วครับทุกคนแล้วก็บางวันเนี่ยมาร้องเพลงตามบุญกฐินไม่ได้ทิปสักบาทก็มีนะครับมีหลวงลุงนี่แหละที่หยิบยื่นให้กับน้องนะครับทุกคนได้ฟังแล้วก็นะครับปลาบปลื้มแล้วก็ทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึง ไม่ลืมนะครับที่จะมาตอบแทนพระคุณนั่นก็คือทำกองกฐินนะครับทุกคนมาที่วัดบ้านหนองคูนะครับเพราะว่า น้องไม่เคยลืมพระคุณหลวงลุงนะครับไม่เคยลืมพระคุณวัดบ้านหนองคูนะครับทุกคนถ้านึกๆไปแล้วเนี่ยเด็กผู้หญิงคนนี้มีแต่ความกตัญญูจริงๆครับทุกคนน้องมีอะไรที่แบบอุ้มมองว่าภายในของน้องอ่ะทุกคนยิ่งใหญ่แล้วก็มีแต่ความบริสุทธิ์มีแต่คนมีแต่เกิดมาเป็นผู้ให้อ่ะครับทุกคนแล้วก็มีบุญบารมีสูงจริงๆนะครับเท่าที่อุ้มข่าวกระแสได้ฟังหลายๆเรื่องหลายๆราวมาก็ถือได้ว่าเป็นเลือดนักสู้นะครับสำหรับน้องครับทุกคนเนาะปังมากจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกว่า ทางรถแห่เนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์นะครับขอบคุณนะครับตั้งแต่วันแรกแล้วแหละนะทุกคนตั้งแต่แรกๆแล้วที่อุ๋งอิ๋งนะครับได้มีการแบบว่าไปว่าจ้างเนาะรถแห่ก็โพสต์แบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยที่จะได้มานะครับแสดงในงานบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองซึ่งอุ๋งอิ๋งเนี่ยเคยขึ้นรถแห่คันนี้เนาะ ดี บี Audio ศรีสะเกษเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้มีการขึ้นไปร้องบนรถแห่หลังจากที่อุ๋งอิ๋งนะครับเข้าไปว่าจ้างรถแห่คันนี้นะครับเชื่อว่างานตามมาอีกเพียบแน่นอนครับทุกคนอย่างเช่นรถแห่ของเสี่ยอาร์มไทยรถแห่เนาะตั้งแต่อุ๋งอิ๋งขึ้นไปเจิมให้โอ้โหตอนนี้คืองานแน่นมากๆคิวงานคือแบบ เยอะขึ้นนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าน้องเป็นคนหนึ่งที่แบบมี เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกแล้วแฟนคลับก็คอย support สนับสนุนคนที่ดีกับน้องหรือว่าคนที่จริงใจกับน้องนะครับทุกคนอย่างอุ้มอิ้มเองก็หลายคนก็เข้ามาอ่า support แบบนี้อุ้มก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับทุกคนที่ได้ติดตามเด็กผู้หญิงคนนี้มาตั้งแต่แรกน้องก็เป็นพลังเนาะให้กับพวกเราในการสู้ชีวิตในแต่ละวันจริงๆอ่ะอย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้ว่าน้องก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับอุ้มอิ้มนะในการทำงานต่างๆนะทุกคนในการทำงานดูแลครอบครัวในความแบบเป็นคนกตัญญูแบบนี้ครับทุกคนก็นั่นแหละครับทุกคนดีใจนะครับที่มีเด็กผู้หญิงคนนี้เข้ามาในวงการหมอลำแล้วก็เข้ามาในวงการบันเทิงน้องก็ถือว่าปรับเปลี่ยนนะทุกคนสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ตัวจริงนะครับอย่างคมชัดลึกเนาะได้พูดเอาไว้ว่าอุ๋งอิ๋งคือสาวน้อยมหัศจรรย์นะคมชัดลึกเนี่ยพูดเอาไว้เลยแล้วก็เป็นข้อความที่ เป็นข้อความที่สื่อระดับประเทศอ่ะพูดเอาไว้ครับทุกคนคือ เป็นปรากฏการณ์จริงเพราะว่าน้องตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเนาะทำให้สื่อต่างๆที่ไม่เคยพูดถึงเกี่ยวกับวงการหมอลำเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยทำข่าวเกี่ยวกับวงการหมอลำเลยกลับมาทำข่าวหมอลำดูทุกคนดูอย่างอ่าสปอตไลฟ์อย่างเงี้ย ที ที เอ็น หรือว่าต่างๆครับทุกคนช่องที่เขาไม่ค่อยได้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับหมอลำแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยได้มีการอัปเดตนะครับทุกคนแล้วก็ข่าววงการหมอลำเนี่ยเยอะมากๆรวมถึงการเป็นพรีเซนเตอร์ ในระยะเวลานะทุกคนหนึ่งปีนะครับในระยะเวลาหนึ่งปีกว่าๆเนี่ยอุ๋งอิ๋งคว้าพรีเซนเตอร์ไปสองตัวด้วยกันครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดมากนะแล้วก็ปังมากจริงๆนะครับนะอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องนะครับขอให้น้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็รู้สึกว่าอ่า น้องเป็นคนดีจริงๆนะครับ จากที่เราได้ไปสัมผัสที่บ้านหนองคูผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาชื่นชมน้องหมดนะครับ คนที่อยู่บ้านหนองคูต่างๆ ก็ได้ออกมาชื่นชมอุ๋งอิ๋งนะ บอกว่าดีใจมากๆเลยที่มีศิลปินคนนี้นะครับ เป็นความภูมิใจให้กับหมู่บ้าน เป็นความภูมิใจให้กับจังหวัดนะครับ จนทางด้านจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยได้มีการมอบรางวัลให้กับน้องนะกับรางวัลเพชรศรีพุทธเทศวรเนาะ ทุกคนก็คงจะทราบกันดีว่าอุ๋งอิ๋งได้มา เพราะว่าน้องเป็นคนกตัญญูแล้วก็เป็นคนดีศรีสะเกษจริงๆนะครับทุกคนนะหลายคนบอกว่ามีหมูด้วงหมูหมูด้วงเหรอหมูเด้งอะไรต่างๆ มีฮิปโปเนาะก็ยังมีน้องอุ๋งอิ๋งใช่ไหมหลายคนบอกว่าของดีศรีสะเกษวันนี้ก็คือแบบโอ้โหมิมจัดรายการนะกับเจ๊หวีสนุกมากๆนะครับก็มีคนมาขอเพลงนะครับ สาวสำน้อยคอยฮักเนี่ยเรียกได้ว่าถล่มขอกันเลยดีกว่า วันนี้ถล่มขอกันเยอะมากๆจริงๆนะครับนะก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องด้วยกันละกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ครับนะเอาเรื่องราวของรถแห่นะครับ ทุกคนนะมาฝากทุกคนเนาะน้องก็มีการว่าจ้างรถแห่คันนี้มาเล่น แล้วก็น้องก็ขึ้นไปร้องเพลงเนาะของพี่เวียงนิรมนใช่ไหมเด้งดึงเด้งดึงนะครับทุกคนร้องเพราะมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมอิมฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานรถแห่ด้วยเนาะขอให้มีงานเข้าเยอะๆเงินเข้าเยอะๆนะครับขอให้ปังปังเปรี้ยงๆนะครับสำหรับรถแห่ ดี บี Audio สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ